นี่คือวิถีชีวิต หลังฝนตกวิธีเอาแมงมัน ที่หน้าสถานีดีเจน้อยน้องบาสเป็นคนกำลังเอาอยู่ เดี๋ยวไปดูจุดอื่นด้วย มันกำลังจะมืดละ
ข้าวแรงน่ะ
ยังเออกำลังนั่งกินอยู่นะนอนไปเดินเดินดูทางรอบบ่อเด้อเผื่อมี เพราะมันเคยออกอยู่นะตรงตรงต้นมะม่วงอะล่ะ ดูดิครับเนี่ย โอ้โหเทศกาลอะไรเนี่ยดูสิครับเนี่ย โอ้โหดูดิ โอ้โหดูดูดูใครไม่เคยเห็นมาดู
เออไลฟ์สดเออไปปัญหา
เออ
เออหาพอเพิ่นไลฟ์สดอ่ะ
ไม่ได้ไลฟ์ไม่ไลฟ์จะทำ TikTok
ฮะอ่า
จะทำ TikTok
ปีหน้าประกาศในบ้านอย่าไป
เออ จะทำ TikTok จะทำ TikTok
เนี่ยครับ
เอาลง story TikTok ฮะ
อืม
เออนู่นเปิ้ล มาก่อนเปิ้ลนะ
อ้าวถ่ายนี่
ก็อันเนี้ยหันคนแรก
หันวะตัวโตโต
ไหนไหนหันว่าหันว่า
เอาเจ็ดที่ไฟเออเข้าไปแล้ว
อันนั้นกับพี่น้อย
อ่า
เดี๋ยวนั่งมาตะโกน
อ่า
เอาจุที่ไฟก็มาหันรอดแก
ลุกๆแล้ว ไอ้กวนย่ำตีนดีมันลุมตีนนี่ผม
ไอ้กวน ก็ขวดถึงแล้วถึงแล้วก็ขวดอ่ะ
นี่วิถีชีวิต
ตัวเช้าตัว
ก็ก็ควรจะปีละพอ
เหรอ
อันก็ขวดนี่คือเหล้านะเหล้านะ
เครื่องขวดเหล้ากะ
คือเหล้านะ
อืม
เล่านะอยากจะอย่างเงี้ย
มันจะเมาก่อนนะดิ
นี่ละพอค้างขวดมีป่ะ
เออหมอมีหมอมีกินหมดละ
เออก็น่ามี
เออ
กันมีก็มาปั่น
เออ
ห้อง
กินหมดละ
นะกินหมดละ
เออ
เหล้าแพงมาฮื้อมาฮื้อเหลือเนาะ
เราแพงหมดเลยเนาะ
อ่า ดูดูวิถีชีวิต
ครับ
ไหนมันออกยากเอาดูดิ
ยัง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 หมอ
ยังมาหันเหรอ
เออยังมาหันนะ
นี่ฮะนี่
อ่านะ
เออเนี่ยแมงมันเนี่ยแมงมัน
เออนี่ออกแล้วนี่
เออ
ไม่ใช่แมงเราแมงมัน
ในไลฟ์สดนี่อ่าในใน
เออหมด
เออกำลังออกเลย
หมด หมดใช่นะเออถ่ายตอนออกสักรูดิ
นี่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 นะอันนี้
อืมอืม
เห็นไหมเห็นไหม
ไหนในตรงนี้เหรอในตรง
นี่นี่นี่เอาที่กิ๊บอะจิ๊บอืม
เออเนี่ยไม่วิธีแมงมัน
ละประมาณ
เจ็บก็เจ็บคันก็คันเขายังเอาอีกนะ
เอาอยู่
อันนั้นนะ
เออ
แต่มันคันมันกินมะพร้าวมันลำนะ
เออ
อ๋อกินพวกอร่อยอร่อยนะ
เออ
มะพร้าวนี่อร่อย วันนี้มัน
เออ
คันวันหนึ่งก็ใส่ยามองกับหลวงใส่เหรอถูถูถูไปถูมา
นู่นอยู่ตรงไอ้ตรงตรงข้างบ่อมันเคยออกนะ
เออ
นี่ออกเยอะด้วยนะฮะ
ตะคืนเอาหมดเลย
เมื่อคืนเนี่ยมันออกกันเพิ่งไปเห็นรูเมื่อเช้าอะเต็มอาญาอยู่ตรงหน้าสถานี
อ๋อ
โอ้ยมันราคาเริ่มต้นมันเนี่ย
มื้อหนึ่งใส่ยามอง หลวงพ่อ หลวงแม่
เออ
ชอบ
ถูไว้ถูมา
เออหรือก็หาย
เออเดี๋ยวก็หาย
ทนทนเอา
เดี๋ยวก็หายเนาะ
เออ
อันมีเครื่องรีดมัน
นี่วิถีชีวิต
คนมันตก
การเอาแมงแมงมันครับแมงมัน
บอกเขาบอกเขาทั้งหน้า ท่าน
เออ
ยำ
บอกเขาทั้งหน้าพุ่นเด้อขอ
จะได้เห็น
ยำกัน
นะ
อ่าบอกเขาทั้งหน้าพุ่นเด้อ
เออ
นะพอว่ามื้อนึงอ่ะใช้ยามองกับยายถูไปถูมาก็หายแน่
เออ
เหนือนี่มาคนหมู่บ้านไหนกันเนี่ย
ใช่
อ่าใช่
มามุด
เออ
ใช่พอบอกกันแล้ว คันเล็บอาบน้ำหนองมานึ่งใช้ยามองกับยายถูไปถูมาก็หายว่ะ
เออ
พอบอกไว้ดอก
ให้ตะกี้ให้หย่ำเตะโป่งอย่างนั้น
อืม
เลือดถูกเจ็บไหมครับ
อืมจุดรวมแมงมัน
น้ำมันถูกเจ็บน่องแล้ว
ตายละมือฮ้อนหยกหยก
หอนหอนโยกๆแต่ก็ยังได้อยู่
เอา
ฮะ
หอนยังอยู่
สลาลี่เบาลี่
เออ
แล้วโม่งนั้นคืออะไรอ่ะ
เออมันมันออกมันยุบไปละไม่ฮะเออมันออกละ
หาใหม่อ่ะ
หาใหม่มันไม่เจอ
แถวแถวเนี่ยตรงหลัง ตรงหลังเสาไฟเนี่ย เยอะ
ไปไหน
เนี่ยตรงข้างๆตรงนู้นน่ะมันมีอยู่มันเคยออกอยู่ แต่ต้องรื้อครับ
นอกให้ปิ้ง